พยายามจะใส่ สีเสื้อให้มันตรงตามวัน วันนี้วันพุธ มันน่าจะสีเขียวไหมไม่มี ให้เขาไปหมด ก็เหลือตัวนี้ ภรรยาบอกมันไม่ใช่เขียวมันเป็นสีฟ้า <laughs> ผู้สูงวัยบางทีผสมสีผิดผิดพลาด ใส่สีตามวันเขาไว้ เพราะว่าเราจะได้ รู้มันเป็นวันอะไร เพราะว่า มัน ตั้งแต่เกษียณแล้วเนี่ย มัน จำ จำไม่วัน ของสัปดาห์ไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่า เกษียณแล้ว ว่างนะฮะ อย่าทำตัวว่าง เกษียณแล้วเนี่ยมีโปรแกรมทำงานทุกวันนะ แต่ไม่มีใครใครที่จะมากำหนดว่า วันนี้เวลานี้เวลาเท่านั้นต้องเป๊ะเป๊ะแม่แมวเครียด คือนึกอยากจะตื่นก็ตื่น ง่วงอะไรก็นอน แต่ต้องมีกิจกรรม <laughs> กิจกรรมอะไรอะ เขียนหนังสือ บางทีมันเขียนไม่ออกนะ แต่บางทีมันมีอะไรมาจุดประกายนิดเดียว เขียนได้เยอะ อ่า ก็ เช้าก็ ผลไม้เนี่ย ทานทานผลไม้ตอน ยามท้องว่าง อืม แอปเปิล เพื่อนถามว่าเฮ้ยกินแอปเปิลทุกวันเหรอบอกไม่ใช่ เขาเอามาให้ ผลไม้ที่เขาเอามาให้ก็กิน หมดแล้วก็ไม่ต้องกินเออ แต่ ตัวช่วยต้องมี ตัวช่วยต้องมีเพราะว่า สูงวัยเนี่ยบางทีออกกำลังกายมากเนี่ยมันอักเสบ วันก่อนเนี่ย ไปยกน้ำหนักนะ ดัมเบลเนี่ย อืม เจ้าลูกเนี่ย ยกไปยกมา เจ็บที่ราวนมหมอบอกเอ๊ะมันหัวใจหรือเปล่าหมอไม่ หมอบอกหัวเราะไม่ใช่หรอกคุณไปออกกำลังแล้วอะไรบอกใช่ครับ เพลาเพลาเรื่องออกกำลัง บอกให้เดินอย่างเดียวดันไปยกเวทเวอร์นะโธ่เอ้ย เจ็ดสิบแปดแล้วมันก็ลาวไปหมด แต่วันนี้ตัวช่วย อืม ของ อาจารย์มงคลศรีทองพิมพ์ กระตุ้นเซลล์ฮะนี่ กดปุ่มปั๊บ โอ้โห เอาเอาหลังให้แนบแนบหน่อย เอาละ สั่นสะเทือนไป หมดละ ขึ้นไป <laughs> สมองเลย <laughs> โอ้สูงวัยมันต้องใช้ตัวช่วยเยอะนะ <laughs> หัวเราะเข้าไว้ มา หยุดหัวเราะเมื่อไหร่มันจะซึมเศร้า <laughs>